สวัสดีค่ะวันนี้นะคะน้องนะโมนะคะ จะมาเดินเล่นออกกำลังกายกันค่ะ
ออกกำลังกายกับใครคะวันนี้
ป๊าป๊า
กับป๊าป๊ากับคุณพ่อนั่นเองนะคะ อ้าว ขี่ม้าออกกำลังกายด้วยเหรอ อุ้ย <laughs> แต่ว่าพ่อม้ายังไม่มาใช่ไหมคะลูก ไหนลูกม้าหันมาหาแม่ก่อนสิ ลูกม้าพร้อมหรือยัง อืม พร้อมแล้วเดี๋ยวเดินเล่นรอก่อนแถวๆนี้นะคะ ลองเดินไปสิ ที่นี่นะคะเป็นสนามบินเก่าจังหวัดเชียงรายนะคะ ก็จะเป็นสถานที่ที่หลายๆท่านนะคะ ใช้ออกกำลังกายรวมถึงเด็กๆด้วยนะคะ บางคนก็วิ่ง บางคนก็มาเดิน บางคนก็ปั่นจักรยานนะคะ ส่วนน้องนะโมเนี่ย ค่อนข้างขี้เกียจนะคะ ไม่ค่อยอยากจะออกกำลังกาย แม่ก็เลยหลอกล่อด้วยการให้ขี่ม้ายูนิคอร์นนะคะ มาเดินเล่น อ่า มันก็แลดูเหมือนเขามาเที่ยวไง เขาก็เลยยอมนะคะ จะเห็นว่าเนี่ยลานที่จะเดินออกกำลังกายนี่มันยาวไกลมาก ถ้าให้มาเดินเฉยๆเนี่ยไม่มาแน่นะคะ แต่พอมีม้ายูนิคอร์นตัวน้อยแล้วเนี่ย พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
อุ้ย พ่อม้าทำไมดูอ้วนจังเลยอ่ะ ตลกอ่ะ อุ้ย มีการม้าพยศด้วย ลูกม้าลงมาไปเดินข้างพ่อม้าสิลูก โอ้โห ขี่ม้าปล่อยมือ โอ้โห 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 ม้าพยศ เด็กขี่ม้าปล่อยมือ โอ้โหต่อสู้กับม้าเอาเข้าไป อือหือ เดินออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะน้องน้องนโมเขาขออนุญาตมาเล่นที่สนามเด็กเล่นสักครู่ก่อนกลับนะคะ อ่า แล้วขี่ม้ามาเล่นสนามเด็กเล่นแล้วมันจะเล่นอะไรได้ล่ะลูก พาม้ามาเดินเล่นเฉยๆเหรอ เอาม้ามากินหญ้าเหรอคะลูก ก็จะดันทุลังเอาขึ้นให้ได้เนาะ อ้าวพาม้ามาเล่นสไลเดอร์ซะงั้น พาม้าโอ้โหพาม้าเล่นสไลเดอร์ คิดได้แล้วเราอะเหี่ยวเลยทีเดียวนะคะม้า